ภูเก็ตหยัดได้หรือเรวัตหยัดได้ภูเก็ตนั้นเป็นชื่อของเกาะภูเก็ตส่วนคำว่าหยัดได้นั้นเป็นภาษาพื้นถิ่นที่เรียกว่าไว้วางใจได้เป็นภาษาพื้นบ้านของคนในจังหวัดภูเก็ตที่เรียกว่าภูเก็ตหยัดได้ครับ ต้องยอมรับว่าผมเป็นบรรพบุรุษผมเนี่ยมาจากเมืองฟู่เจี้ยนสมัยคุณทวดผมมานะครับแล้วก็มาเป็นคุณปู่แล้วก็มาคุณพ่อแล้วมาเป็นผมนะครับคนภูเก็ตดั้งเดิมที่มีอยู่ที่เรียกเป็นคนไทยแท้และคนไทยลูกผสมที่เรียกว่าบ้าบานะครับคือคนจีนที่มาแต่งงานกับคนในพื้นถิ่นก็มีลูกออกมาเป็นบ้าบานะครับผมเองวิ่งเล่นอยู่ตามบ้านเนี่ยเวลาเราเห็นฝรั่งใส่กางเกงขาสั้นมีเป้ แล้วก็เดินมาเป็นคู่กันบ้าง มาเดี่ยวบ้าง แล้วก็เรายังเห็นแบบคนที่เป็นฝรั่งนั้นเพราะว่าผมเขาเป็นสีทองหมดเรายังยังเป็นเหมือนกับเราเห็นคนแบบตลกเราวิ่งตามเขาดูว่าทำไมผมเขาสีทองเพราะคนไทยเราสีดำอะไรใช่ไหมฮะตั้งแต่ดั้งเดิมมาเนี่ยต้องยอมรับว่าภูเก็ตเนี่ยเป็นผังเมืองแบบสมัยเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับแล้วก็วิถีชีวิตของคนในภูเก็ตนั้นต้องยอมรับเช่นถนนถลางที่เป็นถนนคนเดินในทุกวันอาทิตย์แล้วก็ถนนพังงาทุกคนอนุรักษ์และหวงแหนเพราะว่ามี ตึกราบ้านช่องที่งดงามแต่วันนี้นั้นว่ามีความสมดุลระหว่างเกิดขึ้นในเมือง กับตามหาดต่างๆไม่ว่าหาดป่าตองหาดกะตะกะรนหาดในหาดแม้กระทั่งในเมืองวันนี้ balance กันเกือบครบระหว่างคนที่ไปเที่ยวหาดกับเที่ยวในตัวเมืองครับ สิ่งที่สำคัญครับที่จังหวัดภูเก็ตของผมครับสร้างรายได้ปีละ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านรองจากกรุงเทพมหานครรายได้ตัวนี้มาจากไหนครับท่านครับรายได้ตัวนี้มาจากการท่องเที่ยวครับ ผมเองได้มีโอกาส เป็นตัวแทนคนภูเก็ตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับสองครั้งหลังจากนั้นก็ได้รับการทาบทามจากคุณสาธิตปิตุเตชะให้ไปเป็นผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข การเปลี่ยนแปลงสมัยผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนมาจนถึงปัจจุบันของจังหวัดภูเก็ตนั้น ผมว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากผมเองต้องเล่าตั้งแต่ตอนต้นมานะครับว่าเราเองไม่เคยเกิดปัญหาทางด้านสังคมเลยในช่วงแรกๆมาแต่ ตอนห่วงโควิดเนี่ยลำบากมากเลยสังคมมันเปลี่ยนไปเยอะ คนว่างงานคนตกงาน องค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นต้องดูแล ไปจนถึงเรื่องของถุงยังชีพซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนอกเหนือจากผมดูแลเรื่องของตอนช่วงวิกฤตลำบากแล้วนะครับคือเราทำเศรษฐกิจฐานรากเรา เหมือนจัดอีเวนต์เล็กๆร่วมกับท้องถิ่นต่างๆทางรัฐบาลได้ให้งบประมาณมาและทางจังหวัดประสานกับอบจร่วมกับท้องถิ่นจัด อีเวนต์ มีวงดนตรี มีนักแสดง มีแม่ค้า ได้มาขายของ แล้วก็ผมเชื่อว่าวันนั้นเองเศรษฐกิจฐานรากที่ทำอย่างนี้เริ่มฟื้นทำอยู่หลายรอบของแต่ละปี ผมเอง เอ่อได้รับความร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มวัยนะครับ ไม่ว่าคนรุ่นใหม่ คนรุ่นกลาง คนรุ่นผู้สูงอายุ พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าปัญหาจราจรนั้นเป็นปัญหาหนักมากที่สุด แต่การแก้ไขปัญหาระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาวนั้นทำได้ ความคิดเห็นผมส่วนตัวระยะแรกนั้นก็คือเรา มาบูรณาการด้วยกันระหว่างท้องถิ่น ตำรวจ แล้วก็ภาครัฐ เช่นการเปิดปิดไฟ เส้นทางไหนที่จะเป็นยูเทิร์นได้ เราต้องแก้ไขนั่นคือระยะแรก ระยะกลางนั้นก็คือเราเองถ้าจะไปหวังระบบขนส่งมวลชนขนาดใหญ่ เช่น บี ที เอส หรือ เอ็ม อาร์ ที นั้นยาก เพราะเรายอมรับว่าการลงทุนนั้นเป็นหลายหมื่นล้าน วันนี้ผมในนามของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นขอเสนอตัวว่าวันนี้รัฐบาลช่วยแก้ไขปัญหาระยะกลางให้กับพี่น้องประชาชน โดยมอบหมายให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นได้เปิดเส้นทางใหม่ๆขึ้นมาเป็นการระบบขนส่งมวลชนโดยใช้รถ อี วี แทนรถทั่วไปก็ได้ และจะไม่มีผลกระทบกับคิวแท็กซี่รถตู้ต่างๆ เพราะว่าเราวิ่งกันเป็นสาย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราจะได้แบ่งเบาภาระของพี่น้องประชาชนที่รับส่งนักเรียนนักศึกษา แม้กระทั่งพี่น้องประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวที่ใช้การสัญจรด้วยรถตัวเองรถเช่า ถ้าหากว่ามอบโอกาสนี้ให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ทำเกี่ยวกับเรื่องระบบขนส่งมวลชนนั้น ผมคิดว่าการแก้ปัญหานั้น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จะช่วย ลดภาระให้กับพี่น้องประชาชนเรื่องของการใช้เงินเวลา และรถบนท้องถนนครับ วันหยุดส่วนใหญ่เนี่ยถ้าในชีวิตจริงเนี่ยในห้วงเวลาที่ยังยังดำรงตำแหน่งเป็นนายกอบจเนี่ย ยากมากที่จะจะว่างนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่นั้นจะเชิญเราไปเป็นเกียรติกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นเกือบทุกทุกอาทิตย์นะครับ แต่ว่าวันนี้เองเราต้องยอมรับว่าเรามาจากประชาชน คนที่ให้เกียรติคนที่ยังเชิญเราอยู่นั่นถือว่าเรายังได้รับความนิยม ยังได้รับความชอบของพี่น้องประชาชน สถานที่ที่ผมชอบมากที่สุดในจังหวัดภูเก็ตก็จะไปดูพระอาทิตย์ตกน้ำที่แหลมพรหมเทพนะครับ ก็ทำให้ ชีวิตเราเนี่ยมีความสุขนะครับ แล้วก็การใช้ชีวิตจริงต้องยอมรับว่าชีวิตเรามีขึ้นและมีลงนะครับ หลายๆอย่างอยู่ในตัวบรรยากาศของแหลมพรหมเทพมาเป็นปรัชญาในการใช้ชีวิตได้ครับ มีขึ้นมีลง มีมืดมีขาวมีสว่างนะครับ ผมเองเป็นหัวหน้าทีมภูเก็ต ‘หยัดได้นะครับ คนรุ่นใหม่นั้น ประมาณครึ่งหนึ่งของสมาชิกสภา จังหวัดที่เรียกว่าสจนะครับ ผมดีใจครับที่คนเหล่านั้นผมส่วนใหญ่ไม่ได้มีโอกาสทาบทามแต่คนส่วนใหญ่นั้น มาสมัครให้ความเชื่อมั่นให้ความศรัทธาผมในฐานะหัวหน้าทีมก็ได้มาร่วมกันทำงานผมต้องพาคนที่เป็นสมาชิกสภาจังหวัดที่เรียกว่าสจมาขึ้นรถโปรท้องด้วยกันเนี่ยหนึ่งเพื่อให้คนในภูเก็ตได้รับรู้ว่าเราในทีมของเรานั้นมีคนรุ่นใหม่อยู่ในในทีมภูเก็ต ‘หยัดได้นะครับของแต่ละเขตนะครับไม่ว่าเขตเมืองเขตถลางเขต กระทู้นอกเหนือจากนั้นครับเขาผ่านมาในเมื่ออดีตที่ผ่านมาเมื่อ สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้วเขาได้ใช้ชีวิตจริงบนสองแถวที่วนหรือรถโปรท้องนั้นเขาได้เห็นผู้คน ต่างๆมากมายไม่ว่าทั้งคนไทยและคนต่างชาติที่มาเที่ยวภูเก็ตนั้นได้ได้เข้าใจถึงเนื้อหาสาระด้วยแล้วก็เป็นอรรถรสที่ดีครับ ในฐานะผมคนภูเก็ต ผมพูดว่ายังน่าเที่ยวอยู่ ที่บอกว่าน่าเที่ยวอยู่ก็เพราะว่าหนึ่งเรามีทิวทัศน์ที่งดงามผู้คนที่มีเสน่ห์ยิ้มแย้มแจ่มใส คนที่มาเที่ยวภูเก็ตมีอยู่หลายประเภทนะครับประเภทที่มาแบบอ อยู่สักหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็กลับไป มาท่องเที่ยวความงดงามของธรรมชาติ ความเป็น service mind ความที่มีเสน่ห์ของคนภูเก็ต อันนี้หาที่ไหนก็ไม่ได้เพราะว่าที่ผมพูดว่าเสน่ห์นั้นคนภูเก็ตนั้นมีความเขาเรียกว่าเป็นกันเองโอบอ้อมอารีซึ่งกันและกันอันนี้ประการที่หนึ่งประการที่สองคนที่ถือว่าภูเก็ตเป็นบ้านที่สองบางคนก็ซื้อคอนโดบางคนก็ซื้อบ้านเป็นวิลล่ามาอยู่คนประเภทนี้ก็ปีหนึ่งมาสัก สองถึงสาม ครั้งนะครับแล้วก็ประเภทที่ ชอบ challenge ตัวเอง ไม่ได้มาเครื่องบินไม่ได้มาด้วยรถนั่งเรือมามาท่องเที่ยวแบบ challenge แล้วก็มาท่องเที่ยวแบบสุดท้ายก็คือมาแข่งขันร่วมกับอีเวนต์ของการจัดงานต่างๆงานกีฬาเช่นภูเก็ตทรนอย่างนี้ครับก็ทำให้มีคนสนใจ เดี๋ยวก็ต้องกลับที่ทำงานครับแล้วก็ น้องๆพวกเรานั้นก็ได้ไปทำงานตามมีภารกิจของตนเองผมขอขอบคุณพี่น้องประชาชนในประเทศไทยที่ได้ติดตามทางเพจ The Momentum นั้นเป็นสื่อ อย่างสร้างสรรค์อย่างแท้จริงให้กับคนไทยครับขอกราบขอบพระคุณครับ